สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับพี่ต้นนะครับ วันนี้จะพาไปดูปลากัดยักษ์ของพี่ต้นต้องบอกว่า วันนี้เด็ดใช่ไหมพี่
ก็พี่คิดว่าเด็ด
เด็ดเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเด็ดขนาดไหนทุกคนเด็ดใบไม้หรือว่าเด็ดของจริง <laughs> ไป
<laughs> เอาเลยก็ดู
โอ้ทุกคน อันนี้ก็ใหญ่นะ คืออันนี้คือที่ฟอร์มพี่เลยเหรอพี่
พี่ฟอร์มในบ่อเลย
ฟอร์มในบ่ออย่างเงี้ยเลยเหรอ อันนี้ก็เป็นสายนิโมคอปเหมือนกันเนาะ
นิโมคอปนิโมคอป
แถมมันเป็นปลายักษ์ด้วยทุกคนผมอยากให้แบบทุกคนวัดกับ
ยักษ์
นิ้ววัดกับมือเหลือเกินเนี่ยดูดิ มันใหญ่กว่านิ้วผมมันทุกคน
ยังใหญ่ได้อีก
แล้วสีตรงเนี้ยมันเป็นแบบออกแนวสี
โอ้ย
copper copper นะเมื่อกี้ผม
ยังใหญ่ได้อีกนะยังใหญ่ได้อีก
ยังใหญ่ได้อีกเหรอพี่
ใหญ่ได้อีกใหญ่อีก
โอ้
โอ้
โหนี่
เนี่ยแข็งแรงเนี่ยมันดิ้นไม่ยอมอยู่เลยแข็งแรง
โอ้ อีกครั้งที่แล้วบอกว่าอะไร มันไม่น่าจะโตกว่านี้ใช่ไหม
ใช่เพราะมัน
อีรอบนี้คือมาแบบก้าวกระโดดเลย
นี่เจอแล้ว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 
นี่พี่นี่ตัวนี้ ทุกคนอันนี้มันเด็ดอะทุกคนตัวเนี้ยมันออกแบบเหลือบทองทองนะพี่เนี่ย
อืม
เฮ้ยโหผมลืมเอาไฟมาด้วยเนี่ยตัวนี้มันออกเหลือบทองทองเลยแบบเหมือนเกล็ดมันเคลือบอยู่ชั้นนึงอะทุกคน
ใช่ใช่
สวยมากตัวเนี้ย
เดี๋ยวสีมาอีกเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยว ขนาด
คืออย่างเงี้ยเราต้องเลี้ยงนานนะพี่กว่าจะแบบมาได้มาขึ้นมาชงเนี่ยพวกปลากัดยักษ์อะ
พี่3 เดือน
3 เดือน
3 เดือนเอามาชม
แล้วก็มาชง แล้วก็อีก2 เดือนใช่ไหมพี่กว่าเราจะได้แบบ
นี่แหละกลางมีนาเนี่ยกลางมีนาน่าจะโอเคละเดี๋ยวคิดมากทำปลา
ปล่อยตลาด อ๋ออ๋อ
เราอย่าไปคิดมากว่าเราต้องขายได้เท่านั้นเท่านี้
<laughs> เออ
ขายได้แบบคนเก่าๆอ่ะอย่างพวกระดับอาชีพเขานะ
เออ
ทำมา10 กว่าปีแล้วการตลาดเขาเยอะเขาขายได้อย่างสมมติฟาร์มใหญ่อ่ะที่คนรู้จักนะ สวยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเขาขายได้ตัวละ1,000 2,000แต่ของเราบางทีมือใหม่ขายได้ตัวละ200
อืม
เพราะว่าความเชื่อถือ ความเชื่อถือ
ความน่าเชื่อถือก็เป็นสิ่งสำคัญ
ใช่ใช่ใช่ความเชื่อถือปลาเราสวยเหมือนกับเขาเลยแต่ถามว่าลูกค้าเขาจะเลือกซื้อใคร
อืม อ่า
เขาก็ต้องเลือกซื้อแบบขายใหญ่ระดับใหญ่เหมือนอะไรเหมือนร้านค้าใหญ่ๆเงี้ย
อืม เออ
กับร้านค้าเพิ่งตั้งใหม่เงี้ยใช่ไหม
เออ
เราเป็นมือใหม่นะสมมติมือใหม่อ่ะหลายคนแล้วที่เลิกอะนะ
ครับ
คือบางคนใจไม่ค่อยรักหรอกเลี้ยงตามเขาว่าเห็นคนเก่าๆขายดีไว้ไปขายตามเขา
เออ
ซื้อพ่อพันธุ์มาให้มันมาแพงๆ
ครับ
ตอนนี้พอออกมาปุ๊บได้มั่งไม่ได้มั่ง ขายไม่ได้เครียด เครียดไงคือเกิดอาการเครียดตั้งสูงพวกนั้นจะค่อนข้างจะเลิกทุกทีอ่ะแต่ถ้าเกิดเรารักนะรักประกัดนะ
เหมือนกับตั้งเป้าหมายไว้สูง เออ
คือเราขายได้โอเคก็ดีขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราไม่ต้องไปซีเรียส
คือ เออ ครับ
เราไม่ต้องไปเครียดถ้าเกิดเรา
อืม
จ้องจะขายปลาอย่างเดียวนะ
อืม
เครียดตาย
เมื่อก่อนน่ะพี่ผมเคยมาดูฟาร์มพี่ต้นนะเมื่อก่อนจะมีแค่โซนข้างหน้านะแต่ปัจจุบันทุกคน มีข้างหลังนู่นด้วยไปเดี๋ยวให้พี่ต้นพาไปดูทุกคนอันนี้ที่ว่านกกระยางกิน
นกกระยางกินโดนสองบ่อเลยนกกระยางกินหมดเลย
อ๋อ ตอนแรกจะพาทุกคนมาโชว์ปลาที่บ่ออะไรเงี้ยแต่ว่า
บอกก็นะตัวเมียพี่ไม่มีแล้วนะ
เรียบร้อย อืม
ตัวเมียไม่ได้หวงสายนะไม่ได้หวงสายพันธุ์นะ
คือได้ เออ
นกกระยางมันกินจริงๆ
นกกระยางลง <laughs>
อันนี้มันเป็นเรือนกล้วยไม้เก่า เห็นไหม
เออ
มันเป็นเรือนกล้วยไม้เก่าแล้วอีกอย่างคืออากาศมาได้ไงน้ำอากาศ แล้วก็แสงแดด
อ่า
อากาศแบบมันโปร่งไง
ครับ
มันก็ทำให้ปลาโตเร็วนะ
เฮ้ยอันนี้
สังเกตได้ว่าถ้าเกิดเราอยู่ที่อับๆกับอยู่เนี่ยพี่ว่าอย่างนี้มันโตเร็วเหลืองพวกนี้สายเหลือง
เออ เออ อันนี้ลองดู อีกครั้งก่อนที่ผมมาคัดกับพี่ต้นคือ มันไม่ขนาดเนี้ย เฮ้ย
แต่เหลืองอะสีเหลืองต้องเข้าใจนะคือสีเหลืองมันมาสีเห็นไหมเมื่อกี้มันชุดเดียวกันนะแต่
เฮ้ยแต่ อืม
สังเกตไหมพวกสีแดงสีอื่นอะ สีมันจะมา
สีมาก่อนแล้ว
เร็วก่อนแต่เหลืองเนี่ยมันจะค่อนข้างมาช้ากว่าเขา
อืม อ๋อปลาสีเหลืองสีจะเดินช้ากว่า
แต่มาแน่ เดินช้ากว่า
พวกตระกูลสีแดงสีส้มนี้เนาะ
ยิ่งอายุมากยิ่งเหลือง
เออ
ปลาเหลืองนะยิ่งแก่ยิ่งเหลือง
อันนี้ทุกคนฟังไว้เป็น
เหมือนไอ้ดาราฝรั่งอะดาราฝรั่งมันยิ่งแก่ยิ่งหล่อเป็นพระเอกได้ดาราฝรั่ง
เออ เออเอ้ย คิดเหมือนกันเลยพี่ ผมเคยดูแบบไอรอนแมนอะคือแม่งยิ่งแก่ยิ่งเท่จริง
<laughs> เดี๋ยว นี่ต้องไอ้นี่นะ
เออ เออ
ไม่งั้นเสร็จนกหมดโอ้นกกินมาหลายตัวแล้วเต้ยหมด
ทำไมอะพี่ อ๋อ อ๋อ
เพราะนก
พี่แบ่งเวลายังไงครับอย่างเงี้ยเวลาแบบมาทำปลาพวกเนี้ยคือมีงานประจำอยู่แล้ว
ช่วงออกเวรนะช่วงออกเวร
เวลาเลี้ยงมันเลี้ยงยากไหมลูกปลาพี่
ช่วงแรกอาจจะยากหน่อยช่วงอนุบาลอะเพาะไม่ยากนะ เพาะปลากัดไม่ยากเลย
พอประกัดไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยากเลยเด็กป .4 ก็เพาะได้
เออ
แต่พอปลากัด เริ่มโตแล้วสัก 3-4 วันเนี่ยการอนุบาลลูกปลากัดยากที่สุด
เออ ต้องเข้าเวรด้วยปะเป็นตำรวจอะพี่แบ่งเวลาไปตักมันได้ไงไปแบบหาอะไรอาหารเงี้ย
ใช่ คือ พี่จะไม่ได้ไปทุกวัน ส่วนมากพี่จะไปตอนออกเวร
อ่า
เช้าพี่ก็จะไปประมาณตี 5
โอ้โหมัน
ก็ขับรถก็ประมาณ ชั่วโมงครับ
อืม
ครึ่งชั่วโมง
ต้องเหนื่อยมากเลยพี่นี่
อ๋อไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยคือ พี่สนุกด้วยมั้ง มันสนุกอะถ้าเกิดเราชอบอะไรหรือเราอะไรนะเรา
อ๋อ
จะทำไม่เบื่อ
โอ้โห เป็นไงครับ ต้องบอกว่าพี่ต้นเนี่ยแบ่งเวลาเก่งมากๆเลยครับ ต้องทำงานประจำด้วย แล้วก็ยังต้องแบ่งเวลามาดูแลสิ่งที่ตัวเองชอบอย่างพวกปลาสวยงามอีกผมถือว่า พี่เขา เก่งแล้วก็ทรหดมากๆเลยทุกคนครับ โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับวันนี้ฝากพี่ต้นไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวผมใครที่อยากจะติดต่อซื้อปลาพี่เขานะก็มีลงไว้ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็วันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ต้นมากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้ในวันนี้บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับ โอเคเสร็จแล้ว
โอเค